สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์จากช่อง Morning and Meena Channel ครับ ชาติหน้าชั้นใดขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ ผมเชื่อว่านี่เป็นคำอธิษฐานในใจของหลาย ๆ คน เวลาไปทำบุญใช่ไหมครับ แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้จริง ๆ ต้องทำอย่างไร วันนี้เราจะมาถอดรหัสเคล็ดลับสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น กับผู้เชี่ยวชาญของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าในพระพุทธศาสนา การเกิดเป็นเทวดาไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลที่เราสร้างได้ด้วยตนเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นการทำบุญเยอะๆ อย่างการให้ทาน รักษาศีลก็เพียงพอแล้วใช่ไหมครับ
การทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เป็นเสาหลักที่สำคัญและถูกต้องแล้วค่ะ แต่การกระทำเหล่านั้นจะสมบูรณ์และส่งผลอย่างแท้จริงได้ ก็ต่อเมื่อมีรากฐานทางจิตใจที่สำคัญมากๆ อย่างหนึ่งกำกับอยู่ค่ะ ซึ่งเราเรียกว่าเทวธรรมค่ะ
เทวธรรม ฟังดูเป็นคำที่สำคัญมากเลยนะครับ มันคืออะไรล่ะครับ
เทวธรรมแปลตรงตัวเลยค่ะว่า คุณธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา มันคือเกราะป้องกันใจชั้นเยี่ยม ประกอบด้วยคุณธรรมสองประการที่ต้องมาคู่กันเสมอค่ะ
น่าสนใจมากครับ สองอย่างนั้นมีอะไรบ้างครับ
ประการแรกคือหิริ หรือความละอายต่อบาปค่ะ พูดง่ายๆ คือความอายชั่ว เป็นความรู้สึกรังเกียจที่จะทำความผิด แม้ว่าจะอยู่ในที่หลับตา ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ แต่ใจเรานี่แหละที่ละอาย ส่วนประการที่สองคือโอตตัปปะ หรือความเกรงกลัวต่อผลของบาปค่ะ นี่คือความกลัวชั่ว เพราะเราเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมว่าทำสิ่งไม่ดีไปแล้ว ผลร้ายมันต้องตามมาแน่นอนไม่ช้าก็เร็วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนหิริคือเบรกที่มาจากใจเราเอง ส่วนโอตตัปปะคือเบรกเพราะกลัวผลที่จะตามมา แล้วมันมาเกี่ยวกับการทำบุญยังไงครับ
เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ ที่เรารักษาศีลห้าได้ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ก็เพราะเรามีหิริ ที่ละอายจะทำ และมีโอตตัปปะ ที่กลัวผลกรรมที่จะตามมา ที่เราอยากให้ทาน ก็เพราะละอายต่อความตระหนี่ และเกรงกลัวผลของความเห็นแก่ตัว เทวธรรมเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ควบคุมจิตใจเรา ให้การทำบุญของเรานั้นบริสุทธิ์ และตั้งมั่นอยู่บนหนทางแห่งความดีอย่างแท้จริงค่ะ
กระจ่างเลยครับ แสดงว่าแค่ทำบุญตามๆกันไปอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่ต้องมีเทวธรรมคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปเป็นพื้นฐานของจิตใจด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ สรุปได้ว่า การจะเกิดเป็นเทวดาได้นั้น ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ครบถ้วน คือลงมือทำ ผ่านการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา และต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นด้วยเทวธรรม คือ หิริและโอตตัปปะ คอยกำกับดูแลอยู่เสมอค่ะ
วันนี้ได้ความรู้ที่ลึกซึ้ง และนำไปปรับใช้กับชีวิตได้จริง ๆ ครับ ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญมากครับ
ยินดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตาม Morning and Meena Channel ครับ สวัสดีครับ